ระวัง 3 เล่ห์ลวงที่มิจฉาชีพมักใช้หลอกลวงผู้สูงวัย พี่น้องคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮู้บ่ว่ามิจฉาชีพมักสิเข้าหาผู้สูงวัยที่เกษียณแล้ว เพราะว่ามีเงินเก็บก้อนโต และก็มักใช้เวลาอยู่ผู้เดียว ด้วย 3 วิธีการดังนี้ 1. แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ หลอกควบคุมให้โอนเงินทางโทรศัพท์ 2. ปลอมเป็นตำรวจ ใช้วิดีโอคอลขอตรวจสอบเส้นทางการเงิน 3. หลอกผู้สูงวัยที่เกษียณแล้วให้ลงทุนออนไลน์ มีสติ ยั้งคิดก่อนเสมอ บ่เชื่อใจคนแปลกหน้า บ่กดโอนเงินในทันที ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์